Bass in your face.
What the hell is going on down there?
เอานู่นนะจะกล้าประเทศนี่ทีเดียวแยกทีเดียวเลยพี่
เดี๋ยวเนี่ยเอาไปอ่ะ
ไม่รู้จะบรรยายยังไงถูก
คนหนึ่ง
นี่สวยนะ นี่ตับเต่าสวยมาก ดูดูดู ตัวยังอ้วน โอ้
ไซส์นี้ก็8 ตัวโล
นะบอกไซส์นี้8 ตัวโลนะคะท่านผู้ชม นี่แล้วก็มีปลากระบอกขาว ตัวยังสวย แหม
เปล่าไหมเนี่ย
ลุกตัวไป
อุ้ย ตัวเท่าแขนปลากระบอกตัวเท่าแขน
เก็บเลยนะลูกปลา
นี่ค่ะท่านผู้ชม คัดปลาออกมาแล้วนะ นู่นปลาทำปลาเค็มตัวใหญ่เท่าฝ่ามือ ก็จะแยกนะคะระหว่างปลาเล็ก ปลาใหญ่ นะ ได้หลายตัวเลยเนี่ยตัวใหญ่ก็มีโอ้ นี่ ตัวใหญ่มากอันนี้เรียกปลาอะไรครับพี่
ปลาเดียว ไอ้ละ
ไอ้ละ นี่นะคะ
ดีจริง
สวยมาก ทำปลาเค็มอร่อยมาก
ทำปลาเค็มตัวขนาดนี้เนี่ยตัว30 บาท
นี่แต่ก็ทำปลาเค็มนี่นะบอกก็ตกตัวละ30 บาทนะคะ นี่นะคะปลาไอ้ละไอ้ละ อันนี้ปลาก้นกระทะนะคะท่านผู้ชม นี่ โอ้ ช่วยกันปลดใหญ่เลย
ไปว่างเลยว่าง ทะเลเลยไอ้หัวเนี่ย
เขียงก็เอามาดิ
ไม่แชร์ไม่ได้แล้วนะ
เขียงอยู่ในตะกร้า
ไม่แชร์ไม่ได้ก็ทำเลย
ตะกร้าอยู่ข้างบนอ่ะลุง
ไม่แชร์ไม่ได้ เฮ้ยปักสวยนี่มันเนี่ยไอ้เหนียวมัน อยู่ฝั่งไหนวะ เนี่ยหักไปเรื่อยก็ได้ หักไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวหักงอเลย จับได้หักจับได้หักก็ได้เดี๋ยวใครดันอาจจะไหลที่หลัง เดี๋ยวไปไหลเอา หักแรงเลยก็ได้
นี่ก็คือปลดปลาลำบากนะคะ เพราะว่าปลาเขา เงี่ยงติดพันกับอวนนะคะ
เฮ้ยตัดถึงท้องนี่
นี่
ตัดถึงลงเลย
นะคะ ก็ต้องใช้ครีมหักก่อนนะคะท่านผู้ชม
เลยถึงท้องเลย
ถ้าเราไม่หักเงี่ยงเขาออกนี่เอาออกลำบากนะ
ตัดทิ้งไปก่อนมาจังยังไม่ต้องรอละตัดทิ้งก่อนเดี๋ยวเราทีหลัง ทำแน่ ทำมันเนี่ย
ทางนี้ก็
โอ้ต้องทำงานล็อกไม่ต้องหลอก ตัดหัวทิ้งกันหัวทิ้งไปก่อน
นั่งเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห
มีเงินเท่านั้น
โอ้โหไอ้หน้างัวเป็นฝูง หน้างัวนี่ทำอะไรกินคะ
ต้ม
ต้ม
เนี่ยปลาเค็มก็อร่อย
ทำปลาเค็มก็อร่อยคุณยายบอกทำปลาเค็มก็อร่อยนะคะ
นี่น่ะ หัก เกียงหัก3 ทีทีก็ได้แล้วมันจะง่ายหัก3 ทีทีแล้วมันจะง่าย
นี่
แต่ทีนี้มันก็เป็นง่ายไง แกะง่าย ทีมจะง่ายขึ้น หักทีเดียวแล้วมันจะยาวมันอย่างอยู่
อ้าว บอกทะเลมันมีหลากหลายเนี่ย
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณอาบอกปลาแป้น
ใช่
ข้างทอง
ใช่
เห็นไหมว่าข้างเขาจะเป็นแถบเป็นสีทองทอง
ถ้าไปน้ำลึกๆถึงเกาะมันมันจะตัวใหญ่กว่านี้มาก ตัวแบบ
อันนี้คือลูก
อันนี้มันเป็นข้าฝูงยังเล็กยังไม่โตมันออกน้ำลึกไม่ไหว
นี่นะคะเห็นไหมคะข้างเขาจะเป็นสีทองหัวเป็นสีทองสวยมากนะคะท่านผู้ชม
สวย
ไม่มีเสียของนะคะ
ทุกอย่างกินหมด
ทอดมันเราจะทำกินตอนเย็นเรามี เรียกว่า
นี่เขาจะแบ่งกันทานในครัวเรือนนะคะท่านผู้ชม
แบ่งตามครอบครัว
มากันหลายครอบครัวนะคะ 2-3 ครอบครัวแล้วก็จะแบ่งกันไปนะคะท่านผู้ชมหาทานนะคะไม่ได้หาขาย
เรียกปลา ขานกกระยางก็ได้เนี่ยทำปลาเค็มอร่อย
อันนี้เรียกว่าปลาขานกกระยางก็ได้ หรือว่าเรียก
ปลากระเลียบปลากระเลียบ
ปลากระเลียบก็ได้นะคะท่านผู้ชม
ใช่ถูกแล้ว
แล้วแต่ละพื้นที่นะคะ
แต่ที่คนเรียกแต่มันทำปลาเค็มอร่อยมาก
ทำปลาเค็มอร่อยมาก
แต่มันเค็มแห้งๆทอด เป็นปลาตุก็อร่อยแดดเดียวเนี่ย
สวย นี่หอยโข่งทะเล ตัวสวย ว้าว
น้ำสีฟ้า